สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเนติภูมินวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณพ่อและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้เดินทางไปยังภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกอยู่บ่อยครั้งร่วมกับคณะของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เพื่อไปศึกษาลู่ทางการค้าการลงทุนใน2ประเทศนั่นก็คือสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปียและสาธารณรัฐเคนยาครับเมื่อครั้งที่แล้วรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้เรียนรับใช้ท่านผู้ชมในเรื่องราวของการพัฒนาประเทศด้านต่างๆของสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปียมาแล้วนะครับมาในสัปดาห์นี้ทางรายการขออนุญาตเรียนรับใช้ในเรื่องราวของการพัฒนาประเทศของสาธารณรัฐเคนยากันบ้างนะครับ
Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote. Wakati sina wanipa nitakacho.
สาธารณรัฐเคนยาเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรทางฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกาอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 3,000 ถึง 5,000 ฟุตทิศเหนือติดกับซูดานใต้และเอธิโอเปียทิศใต้ติดกับแทนซาเนียทิศตะวันออกติดกับโซมาเลียและมหาสมุทรอินเดียและทิศตะวันตกติดกับยูกันดาแทนซาเนียและทะเลสาบวิกตอเรียครับมีพื้นที่ประมาณ 580,367 ตารางกิโลเมตรมีชายฝั่งทะเลยาว 536 กิโลเมตรแต่ว่ามีพื้นที่ที่สามารถเพาะปลูกได้เพียง 1 ใน 3 ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ
Ninawaza hizo siku tukienda sote sinema, uso zako moto moto zilinitia wazimu. Ninawaza hizo siku.
ท่านผู้ชมครับเคนยาเป็นประเทศยุทธศาสตร์ในอนุภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกที่มีศักยภาพในด้านการค้าการลงทุนครับเพราะว่ามีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในอนุภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกอีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งในอนุภูมิภาคทั้งทางเรือและทางอากาศอีกด้วยนะครับโดยมีเมืองมอมบาซาเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สามารถกระจายสินค้าทั้งในประเทศเคนยาและส่งไปยังประเทศอื่นๆในอนุภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกนอกจากนั้นกรุงไนโรบียังเป็นเมืองแห่งศูนย์กลางการบินและการขนส่งสินค้าทางอากาศอีกด้วยที่สำคัญคือเคนยามีบทบาทที่เป็นผู้นำในภูมิภาคทั้งทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงเป็นสมาชิกในประชาคมแอฟริกาตะวันออกและตลาดร่วมแห่งภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาตอนใต้หรือโคเมซ่าอีกด้วยนะครับการเป็นสมาชิกกลุ่มต่างๆนี่แหละครับที่ทำให้เคนยาสามารถเป็นประตูสู่แอฟริกา รวมทั้งได้รับสิทธิประโยชน์ในการส่งออกสินค้าเข้าไปในตลาดยุโรปและสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับ
Sipati, sina raha mpenzi wangu, wewe ndiye ndoto yangu, bila wewe kuwa nami usingizi sipati.
ท่านผู้ชมครับ เคนยาเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญกับประเทศไทยในอนุภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก ในพุทธศักราช 2556 ไทยและเคนยามีมูลค่าการค้ารวม 227 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งไทยส่งออกสินค้าไปยังเคนยา 209 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นำเข้าสินค้าจากเคนยาเพียง 18 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่าประเทศไทยได้เปรียบดุลการค้าเคนยาถึง 190 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Et la
สำหรับสินค้าที่ไทยส่งออกไปยังเคนยาก็เป็นพวกน้ำตาลทราย รถยนต์และส่วนประกอบ เม็ดพลาสติก เครื่องรับวิทยุโทรทัศน์และส่วนประกอบ เหล็ก และเครื่องนุ่งห่ม ส่วนสินค้านำเข้าจากเคนยาที่สำคัญก็คือ เคมีภัณฑ์ สัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เครื่องเพชรพลอย อัญมณี เงินแท่ง และทองคำ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สิ่งทอด้วยนะครับ
Mbula ya Nzambe ekonoka e, bikuke ya Nzambe efongwami yo, ezali mbula ya restauration.
เรื่องการค้าระหว่างประเทศไทยกับเคนยานั้น ท่านอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ ประจำกรุงไนโรบี ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทำให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ
ศักยภาพประเทศเคนยาโดยรวมเป็นยังไงบ้างฮะ
สินค้าไทยในยุโรปอเมริกาญี่ปุ่น เราบอกว่าเป็นสินค้าระดับ กลางจนถึงสูงพอมี แต่ไม่ถึงกับแบรนด์เนมแบบโอ้ top แข่งกับหลุยส์วิตตองหรืออะไรอย่างนั้น แต่สินค้าไทยที่นี่ทุกอย่างเป็นตลาด top อันดับบนสุด
เหรอ
ทุกชนิดสินค้าราคาสูงสุดหมดครับข้าวหอมมะลิของไทยที่นี่ ราคาสูงสุดใน shelf ทุกร้านทุกแห่ง ข้าวหอมมะลิไม่ว่าจะตราอะไรของไทยที่ส่งมา มี 3-4 ตรา
อืม
ข้าวหอมมะลิ ข้าว parboiled rice ข้าวอะไรต่างราคาเราสูงกว่าคู่แข่งหมด คือปากีสถาน อินเดีย หรือแม้ตลาด local แบรนด์ local
อืม
นี่อันดับหนึ่ง
ครับ
นี่ข้าว แต่สินค้าอื่นเหมือนกันครับ เครื่องปรุงน้ำพริก เครื่องน้ำแกง อะไรล่ะ น้ำมันหอยเรื่องต่างๆเนี่ยได้รับความนิยมทั้งนั้น แต่เป็นสินค้า top ราคาสูงมาก
อืม
คนที่จะบริโภคได้ต้องมีอันจะกินมาก
ครับ
นโยบายประเทศที่ทำถูกคืออยากให้เราที่ทางกระทรวงใช้คำคือ internationalization
ครับ
เราอยากให้คำนี้มาที่นี่คือ เป็นเพื่อนกันรักกันแล้วก็ทำธุรกิจร่วมกัน
ครับ
Internationalization ของไทยเราก็มองว่า เป็นการมาลงทุนแทนที่เราจะ export อย่างเดียว
ครับ
การมี partner ร่วมค้า
ครับ
ใช่ไหมซึ่งผมเห็นว่าที่นี่ดีมากควรทำในมุมนั้นมากกว่า
ในมุมของการลงทุน
การลงทุนการเป็นเพื่อนทำธุรกิจร่วมกันมากกว่าเนื่องจากว่ามันไกลอ่ะ
ครับ
เราจะได้เปรียบทางการส่งออกได้ยังไงค่า freight ค่าอะไรต่างๆและอีกอย่างหนึ่งคู่แข่งสำคัญของทั่วโลกคือจีนครับ
อืม จีนก็มาเยอะยังครับพี่
โอ้โหมหาศาลจีนเยอะมากครับ
อืม
สินค้าจีนเนี่ยเต็มท้องตลาดไปหมด แล้วก็คอน sumer เนี่ยเขาก็รู้ตลอดเวลาว่า สินค้าไทยสินค้าจีนสินค้าอินเดียอะไรเงี้ยเป็นคู่แข่งกันทั้งนั้นคอน sumer เขาก็เลือกที่จะ
อืม
consume ตามกำลังซื้อเขา
อืม
แต่เขายัง prefer แบรนด์ไทยคุณภาพไทยเขา prefer ครับแต่กำลังทรัพย์เขาไม่มี
อืม
ในหลายๆครั้ง
Jubile, jubile. Bato ya Goma bosepela e. Volcan eyaki ekozonga te. Marchandise ekufaki ekotelema e. Commerce ekufaki lamuka. Bolingo ekufaki lamuka. Toyoka mongongo ya Nzambe.
ท่านผู้ชมครับเศรษฐกิจของเคนยามีความอ่อนไหวต่อสภาพเศรษฐกิจโลกนะครับเนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่มาจากภาคธุรกิจบริการซึ่งมากถึง68%ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศและมีรายได้สำคัญมาจากการท่องเที่ยวนอกจากนั้นเคนยายังต้องการให้มีการลงทุนในประเทศทั้งทางด้านการก่อสร้างด้านโครงสร้างพื้นฐานและวัสดุก่อสร้างเพราะว่ารัฐบาลมีแผนพัฒนาโครงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆโดยเฉพาะด้านชลประทานและระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอื่นๆเพื่อเชื่อมโยงการคมนาคมในประเทศและรองรับการเป็นตลาดร่วมของประชาคมแอฟริกาตะวันออกอีกด้วยนะครับ
I've been waiting such a long time for my day to come. I've been walking such a rough road. I've been everything and everyone.
ส่วนการลงทุนระหว่างไทยและเคนยาก็ยังมีไม่มากนักนะครับเพราะว่าเคนยามีค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตสูงไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าหรือค่าจ้างแรงงานที่สูงกว่าประเทศรอบข้างแต่ก็มีธุรกิจบางประเภทที่ไปลงทุนในเคนยาบ้างแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอย่างธุรกิจร้านอาหารสปาและธุรกิจการขุดเจาะน้ำบาดาลครับ
วกกลับมาในเรื่องของการลงทุนเนี่ยน่าจะลงทุนทางด้านไหนบ้าง
คือ ในส่วนตัวใน background ผมเป็นวิศวกร
ครับ
เวลาเรามองเนี่ยเราก็มองในเชิงช่าง
อืม
เช่นอะไหล่รถยนต์มือสองที่เขาเด่นมากจะว่าไปที่นี่จะนำเข้าระดับอันดับ2จากไทยนะอันดับ1อาจจะเป็นพม่า ที่นำเข้ารถยนต์มือสองจากไทย
อ๋อ แล้วคุ้มเหรอครับค่าขนส่ง
อันนี้ที่ผมเซอร์ไพรส์อะ
อืม
ว่าเอ้ยคนนี้เขาขายดีเป็นอันดับ2ได้ยังไงที่เซอร์ไพรส์แต่ที่ได้พบกับผู้นำเข้าเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆเนี่ยก็เห็นชัดอยู่2อันอย่างที่เคยเรียนอาจารย์ไปแล้วก็คือว่า
อืม
ชุดแต่งบ้านเราไม่มีที่ไหนในโลกแล้วเวลาขายเดี๋ยวนี้ใช้อินเทอร์เน็ตโชว์รูป
อืม
ลูกค้าจะเห็นรูปก่อน ถ้าลูกค้าเขามีฐานะเนี่ยเขาก็จะมองทางอินเทอร์เน็ตเขาจะไม่เดินตามเต็นท์รถแล้วก็เลือก เพราะมัน limit มันน้อยไปหน่อยเขาก็ดูตามอินเทอร์เน็ตซึ่งจะหลากหลายทำให้เขาเกิดความชอบนี่รูปรถเราปิกอัพเรา 4 wheel drive บ้านเรามันเด่นกว่าเขาตรงที่ว่า ชุดแต่งไงเรามีสปอยเลอร์หน้าหลังเรามีฝาครอบเรามีไอ้ที่ครอบไฟแล้วตรงมือจับแล้วยังมีสแตนเลสแล้วยังมีบังฝนตรงนั้นซึ่งตรงนี้ไม่มีตลาดทั่วโลกที่ไหนทำเด่นเท่าบ้านเราเวลารถที่เขาขายมาเนี่ย มีไหมฮะคนไทยที่ซื้อรถปิกอัพแล้วไม่เติม
อืม
เติมกันชนไหมเติมสปอยเลอร์หน้าเติมสแตนเลสตรงมือจับมีไหมคนไทยที่ซื้อปิกอัพแล้วไม่แต่งน้อยมากอ่ะนี่พอรถพวกนี้มันออกมาเป็นตลาดมือสองมันแต่งเต็มแล้วไง
อืม อืม
แล้วพอมาถึงนี่ลูกค้าก็ติดใจนะอันที่หนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เองเขามีการเปลี่ยนกฎระเบียบ
อืม
เดิม รถ ปิกอัพรถตู้รถอะไรพวกนี้เขาจะห้ามวิ่งเกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกุมภาพันธ์ปีนี้เขาเปลี่ยนระเบียบว่ารถปิกอัพ 4 wheel แบบนี้ไม่ต้องอยู่ในกลุ่ม Public Service Vehicle เพราะวิ่งก็ได้เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว
อ๋อ
ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดเลยครับอีกอันหนึ่งอย่างที่ผมไปจ้างช่างเนี่ย บ้านเราเก่งเรื่องการก่อสร้างไงอสังหาริมทรัพย์เราสร้างบ้านเรือนเก่ง บริษัทก่อสร้างของเราเก่งระดับโกอินเตอร์เยอะแยะ เขาอาจจะมีดีไซน์แต่เชิงช่างเนี่ยเขาน้อย เพราะฉะนั้นบ้านเราน่าจะมีโอกาสแต่ว่า
อืม
วัสดุก่อสร้างชิ้นงานอุปกรณ์วิธีการก่อสร้างนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนำวัสดุก่อสร้างมาขาย อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องปรับ
อืม
ต้องมาดูก่อนผู้ส่งออกผู้ผลิตสินค้าวัสดุก่อสร้างแม้แต่ SCG ซึ่งดังมากใหญ่มากคงจะต้องมาดู แนวทางว่า nature เขาเป็นแบบนี้ไหมหรือมองอีกมุมนึงคือนี่ nature เขาเป็นแบบนี้แต่เราจะ พัฒนาส่งนวัตกรรมจากบ้านเราเข้ามาก็ต้องมา educate
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเอาวัสดุใหม่ๆมาก็ต้องมาสอนวิธีก่อสร้างวิธีใช้ให้เขา
อืมอืม
ใช่ไหมซึ่งก็มีโอกาสแล้วแต่กลยุทธ์การตลาดของแต่ละบริษัท
One, two, three, four. Mwĩgerekanio mwanake Tigana naguo mwĩgerekanio mũirĩtu tigana naguo ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo biũ.
ท่านผู้ชมครับท่าเรือมอมบาซามีขนาดใหญ่กว่าท่าเรือแทนซาเนียประมาณ 1 เท่า มีพื้นที่ 3,000 เอเคอร์ ดูแลโดยการท่าเรือแห่งประเทศเคนยา ซึ่งเป็นวิสาหกิจของรัฐ ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการขนส่ง และโครงสร้างพื้นฐาน ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2521 ดูแลครอบคลุมท่าเรือมอมบาซา รวมทั้งท่าเรือทางชายฝั่งทะเลของเคนยาทั้งหมด ในขณะนี้รัฐบาลเคนยาได้ประกาศโครงการสร้างท่าเรือขนาดใหญ่ที่เมืองลามู มูลค่า 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกำลังเพิ่มท่าเทียบเรือแห่งที่ 2 ที่ท่าเรือมอมบาซาเพื่อสร้างขีดความสามารถ และเพื่อรองรับการขยายตัวด้านการค้าที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับ
Nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ.
Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkarara mbaa, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we.
ถึงแม้ว่าท่าเรือมอมบาซาจะยังเทียบไม่ได้ในเรื่องของศักยภาพ และการให้บริการเมื่อเทียบกับท่าเรือของไทย แต่ท่าเรือมอมบาซาก็เป็นท่าเรือหลักที่ประชาชนคนเคนยาภาคภูมิใจนะครับ เพราะเป็นท่าเรือหลักที่ใช้ในการขนถ่ายสินค้า ทั้งสินค้าทรัพยากรการเกษตร และทรัพยากรทางธรรมชาติ จากประเทศแอฟริกาตะวันออก อย่างเคนยา ยูกันดา รวันดา บุรุนดี สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก แทนซาเนีย ซูดานใต้ และเอธิโอเปียครับ ท่าเรือแห่งนี้เชื่อมโยงทั้งภายในภูมิภาค และนอกภูมิภาค มีสายการเดินเรือมากกว่า 33 สายการเดินเรือ ซึ่งเชื่อมต่อท่าเรือต่างๆ มากกว่า 80 ท่าเรือทั่วโลกครับ
Akisema takubariki, wala usitie shaka, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Mipango yake ya ajabu tena haibadiliki.
ท่านผู้ชมครับ ท่าเรือแห่งนี้มีการส่งแร่ไทเทเนียม โซดาแอช แร่เหล็ก รวมทั้งสินแร่อื่นๆ เดิมมีการส่งออกซีเมนต์ แต่ทว่าในตอนนี้การก่อสร้างในเคนยา มีการขยายตัวอย่างมากเลยนะครับ ทำให้บริษัทซีเมนต์ 9 แห่งในประเทศ ไม่สามารถผลิตซีเมนต์มาใช้ในประเทศได้อย่างเพียงพอ ดังนั้นที่เคนยาเคยส่งออกซีเมนต์ไปยังต่างประเทศ จึงต้องหยุดไปก่อนครับ
Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
ท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นกำลังช่วยถมพื้นที่หลายร้อยเอเคอร์เพื่อเพิ่มท่าเทียบเรือขนถ่ายสินค้าแห่งที่ 2 โดยการใช้หิน ปูนซีเมนต์และทรายถม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการก่อสร้างท่าเรือในทะเลที่ทันสมัยมากครับ ปีที่แล้วท่าเรือมอมบาซาขนส่งสินค้า 24.8 ล้านตัน และในปีนี้คาดว่าจะมีการขนส่งสินค้าถึง 26 ล้านตันครับ เรือแต่ละลำจะมีมาตรฐานว่าจะจอดได้เพียง 3 วันเท่านั้น และสินค้าที่มาถึงท่าเรือจะถูกส่งออกจากท่าเรือไม่เกิน 5 วัน ดังนั้นจึงรับประกันได้เลยนะครับว่าสินค้าจะไม่ตกค้างอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนครับ
Ni wapi ulitia blada ume waste your time, wenzako wanaishi Runda
Yes.
na wewe ndani ya kibanda una dwell. Usiseme poxy pressure didn't tell. Otonglo time or otherwise utawonder.
ท่านผู้ชมครับ ในปัจจุบันจะมีปัญหาในการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์จากมอมบาซาไปไนโรบี เพราะว่ามีทางถนนหลวงเพียงสายเดียว และก็มีทางรถไฟสายเดียวครับ แต่ในขณะนี้รัฐบาลเคนยากำลังสร้างถนนเพิ่ม และให้บริษัทจากประเทศจีนมาช่วยสร้างทางรถไฟ คาดว่าภายในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2560 ทางรถไฟสายใหม่จะสร้างเสร็จครับ เป็นรถไฟแบบใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1 ทาง และเป็นแบบ middle gauge ดังนั้นในพุทธศักราช 2560 การขนส่งสินค้าจากไนโรบีไปยังเมืองมอมบาซาจะมีรถไฟ 2 ทาง และถนนไฮเวย์ 2 สายครับ
Should know that an ng'ama ong'ere ka, but do I say?
Otonglo me.
If you knew my mobile phone bill, beng'e ne ok idek. I'm somebody who sleeps in a 6x6, not this cheap double decker. Somebody educated in Alliance, wala go nyaka loka, but do I say?
It's a tonglo mix.
Yes.
Otonglo time or otherwise.
ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันการขนส่งสินค้าโดยรถบรรทุกจากเมืองมอมบาซาไปยังกรุงไนโรบี จะตกอยู่ประมาณ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ตู้คอนเทนเนอร์ครับ ซึ่งในปัจจุบันมีรถไฟขนส่งสินค้าอยู่ 3 ขบวนต่อวัน ระยะทาง 500 กิโลเมตร ถ้าขนส่งด้วยรถไฟจะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าขนส่งทางรถยนต์ก็ใช้เวลาประมาณ 2 วัน เพราะว่าตามกฎหมายแล้วจะสามารถวิ่งได้เพียง 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีสภาพรถที่ติดมาก ในอนาคตอันใกล้เมื่อมีรถไฟ middle gauge เสร็จอีกสายหนึ่ง ค่าขนส่งจะลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ
Kwangwendete kendo rusi waiwa kwangwendete wandia watwa Kisumu.
โดยปกติการขนส่งสินค้าจากมอมบาซามายังกรุงเทพ โดยทางเรือจะใช้เวลาประมาณ 14-18 วันครับ แล้วแต่ว่าจะแวะที่ท่าเรือใดบ้าง เช่นแวะที่อินเดียศรีลังกา หรือสิงคโปร์ ซึ่งก่อนหน้าที่คณะจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน และคุณพ่อของผมจะเดินทางไปถึงเพียง 1 วัน มีผู้แทนจากประเทศเนเธอร์แลนด์ เดินทางมาที่ท่าเรือมอมบาซาเพื่อจะทำการทดลองส่งดอกไม้ในคอนเทนเนอร์ตู้เย็นโดยทางเรือไปยังเนเธอร์แลนด์ครับ โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 9-11 วัน ซึ่งทุกวันนี้มีเครื่องบินขนดอกไม้ และผักไปยังเนเธอร์แลนด์แล้ววันละ 1 เที่ยว นอกจากนั้นนะครับ ยังมีการส่งอะโวคาโดโดยทางเรือ ส่งผักทางเครื่องบิน และส่งอาหารทะเลโดยเครื่องบินจากมอมบาซาไปยังสิงคโปร์ ตะวันออกกลาง และยุโรปอีกด้วยนะครับ
Nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana na.
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสาธารณรัฐเคนยาซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจรวมไปถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของประเทศนี้อีกด้วยนะครับและที่สำคัญเลยเคนยาเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นประตูสำคัญในการค้าการลงทุนที่จะเข้าไปเจาะลึกในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกครับแต่เรื่องราวยังไม่หมดเท่านี้ครับติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้เวลาของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้หมดลงแล้วผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกต้องขอกล่าวคำว่านิทราราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
Oh, me girl jump around, well, I give me something. Well, Cinderella girl, them give me some love. She's a little girl, them give me some love. And Cinderella girl, them, you are beautiful. 'Cause I really tell you, girl, I am so murder. Cinderella girl, them give me something. She's a little girl, them are going to murder. Don't you understand why I'm going so cool? Cinderella girl, them give me something. And 'cause I really love you, girl, make them wine. All of them are kings, them are jealous. And
Pewe kitu. Oh, Cinderella mama, Cinderella mama, oh Cinderella mama.
She love me nice.